ก็โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม MRRockKyGameZ นะผม ก็วันนี้ผมจะมา แจ้งก่อน live stream ของผมนะผมก็ นี่ก็ยังอยาก live stream ในโทรศัพท์บ้างนะผมก็เลยเลือกแอปนี้มาผมเนี่ย นะนี่แอปนี้นะผมชื่อแอปว่าshouนะผมเดี๋ยวจะทิ้งอะไรล่ะอันนี้รูปภาพนะผมแล้วก็ นี่ก็เป็นอะไรล่ะชื่อมันนะผม ก็นะ ก็ มัน stream ใน ดูอยู่ใน YouTube ไม่ได้คุณท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมก็โหลดโปรแกรมแอป shou มานะผมแล้วก็ อะไรล่ะแล้วก็ ว้า ไปเลยโอเคนะผมอย่างที่แจ้งไปนะผมแอปนี้นะล่ะโชว์ดิ เนี่ยผมแอปนี้แอป shou นะผมก็ไปหาโหลดมา
ก็เปิดหน้าแอปด
ที่ดูการ live stream ของผมนะผมโอเคนะผม
ี นี่เปิดแอป
พูดปิดรายการพอดี
ไม่
โอเคนะผมพูดปิดรายการพอดี
นี่ไม่ต้องบอกว่าเอาแอปให้ดู
ปิดรายการพอดีโฟกไอ้แม่บ้านเร็ว
มันคือแอปไหนแฟก
บ๊ายบาย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ๆอะไรไม่ like subscribe ก่อน
อ๋อ เออกด subscribe แต่ไม่รู้ไปเถอะ
แล้วก็ไลค์นะผม
ไม่แฟกต้องเปิดแอปให้ดูแอปนี้แอปนี้แอปนี้ใช่ไหม
โอเคนะผม เนอะแอป shou นะผม กดเข้าไปใน Play Store เลย
SHOU
นะผม AHOU นะผมนี่เดี๋ยวกดเข้าใน Play Store
มึงจะเอาคลิปนี้ลงเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรลาว
นี่นะผม โฟกัสกดโฟกัสหน่อยดิ
โฟกัสกล้องหน้าเลย
นะผมนี่แอป shou นะผมนี่ อาจจะเห็นกับหัวกับหางหรืออะไรก็แล้วแต่นะผม SHOU นะผมโหลดได้ตาม Play Store ได้เลยนะผมโอเคผมบ๊ายบาย